อืมค่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่าค่ะในช่วงใกล้ปลายปีแบบนี้ค่ะหมายจะบอกเลยนะคะว่ามีหลายหน่วยงานหลายองค์กรนี่นะคะที่เขาได้จัดงานมอบรางวัลนะคะให้แก่บุคคลก็ดีนะคะหน่วยงานองค์กรหรือแม้กระทั่งเจ้าของธุรกิจนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวต่อไปนั่นเองค่ะและแน่นอนว่าใหม่นะคะแล้วก็รายการของเราเนี่ยค่ะได้รับเกียรติให้ไปร่วมงานรางวัลนะคะที่จัดขึ้นค่ะที่โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตค่ะแล้วก็ไปพบกับแขกรับเชิญที่น่าสนใจมากๆนะมีหลายท่านเลยที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
อืม อืม ครับ
ที่ประสบความสำเร็จนะคะรวมถึงได้มีโอกาสนะคะสัมภาษณ์พระภิกษุสงฆ์ด้วยค่ะวันนี้รายการของเราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะใหม่ก็อยู่ที่โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตและคุณผู้ชมค่ะซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีงานรับรางวัลเมื่อไหร่รายการของเราก็จะได้รับเกียรติเข้าร่วมงานเช่นเดียวกันนะคะอย่างวันนี้ค่ะโอ้โหข้างหลังนี้คือบรรยากาศผู้คนนะคะกำลังร่วมกันแสดงความยินดีถ่ายรูปกันอย่างชื่นมื่นเลยวันนี้ขออนุญาตไปสัมภาษณ์ก่อนเลยรับรองว่าแต่ละคนนี้ดีๆทั้งนั้นเลยอ้าวพี่เป้
สวัสดีครับ
โอ๊ยตายแล้วคุณก็วาร์ปมาจากสตูดิโอเร็วเหมือนกันนะคะ
เอออ๋อพอดีมาทำหน้าที่เป็นคนประกาศรายชื่อ
อ๋ออันนี้ก็คือผูกสัมปทานประจำเลย
อ๋อไม่ขนาดนั้น
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการของเรานะคะได้รับเกียรติค่ะจากพระอาจารย์นะคะซึ่งวันนี้เราจะมาแสดงความยินดีกับพระอาจารย์ที่ได้รับรางวัลสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมค่ะพระอาจารย์คะพระอาจารย์มาจากจังหวัดไหนคะ
อาตมาภาพพระวิษณุสุโพธิญาโนภิกขุเป็นประธานสงฆ์วัดป่าสวนปารมีธรรมแก้วหรคุณกุดจับซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโนนอุดมตำบลขอนยุงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีและเป็นพระในสังกัดวัดวิชัยวนารามบ้านโคกวิชัยโนนชัยพรก็ซึ่งเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ที่ได้มาร่วมรับรางวัลคนดีของแผ่นดินเนาะก็อาตมาภาพก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะถือโอกาสที่ว่าในการทำความดีเพื่อสังคมซึ่งในสถานที่ที่อาตมาไปทำความดีเพื่อสังคมเนี่ยก็เป็นการทำผ้าป่าการกุศลเพื่อไปสร้างห้องน้ำให้โรงเรียนให้น้องๆได้มีสถานที่ที่ใช้งานมีสุขาที่สะอาดแล้วก็สามารถใช้งานได้และปลอดภัยแล้วก็ได้ทำเวทีในการทำกิจกรรมของนักเรียนแล้วก็ได้มอบพระพุทธรูปให้แก่นักเรียนได้กราบไหว้บูชาให้เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนา
กราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์มากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะคุณคุ้นหน้าแขกรับเชิญของหมายคนนี้ไหมคะ นี่แหละค่ะคุณก้อยนะคะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ น้ำปลาร้าไฮโซกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามธนพรด้วยสวัสดีค่ะ ซึ่งวันนี้คุณก้อยรับรางวัล เอ อี ซี Top ซี อี โอ Award นั่นแสดงว่าน้ำปลาร้าของคุณก้อยตอนนี้คือแบบติดระดับ top ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกไปหลายประเทศแล้วนะคะ ก็คือหลักๆเลยก็ยังเป็นประเทศพม่าเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าตอนนี้นำเข้าไปในห้างของประเทศพม่าอีกสองห้างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประเทศพม่าเนี่ยเราก็เป็น top one เลยนะคะค่ะ ก็คือคนที่ไม่เคยทานน้ำปลาร้าก็สามารถทานน้ำปลาร้าของเราได้ เพราะว่ากลิ่นไม่แรงค่ะกลิ่นไม่แรงแต่ว่ารสชาติก็ยังเป็นโดนเหมือนเดิมค่ะ
อ่า อ่า
ใช่
นี่แหละค่ะคุณก้อยน้ำปลาร้ากาฬสินธุ์อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราสมมติถ้าใหม่อยากจะรับไปขายขอนอกเรื่องนิดนึงคุณผู้ชมค่ะได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ยังไงบ้างคะติดต่อช่องทางไหนคะ
ก็ ติดต่อทางช่องทางน้ำปลาร้าไฮโซกาฬสินธุ์เลยนะคะ ก็มีทั้ง Facebook ไอ จี นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดค่ะ
อืมค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณก้อยมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหมีโอกาสได้เจอคุณบอมเลยคุณบอมค่ะบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าแบรนด์ของเรา Missus Wow ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้าง
อ่าผลิตภัณฑ์ของ Missus Wow นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราผลิตออกมาเพื่อที่จะเอาใจคุณแม่บ้านนะคะ เป็นสินค้าในไลน์ของกลุ่มแม่บ้านล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเราเนี่ยจะเป็นตัวฟองน้ำมหัศจรรย์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเรานะคะ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีค่ะ
ค่ะ
และก็ตอนนี้นะคะ ตัวที่ได้รับรางวัลในวันนี้ก็จะเป็นตัวผงซักฟอก Missus Wow ค่ะ ซึ่งยอดขาย หนึ่ง ปีที่ผ่านมาก็กว่า หกแสน กล่องแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางลูกค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ที่ให้ความเชื่อมั่นในแบรนด์ Missus Wow นะคะ แล้วก็สำหรับตัวแทนจำหน่ายก็ขอบคุณมากๆที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึง สี่ ปี วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ สามารถสอบถามได้ทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือว่าติดต่อได้ทางเพจหลักของบริษัทได้เลยนะคะ Missus Wow Head Company ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณบอมและแสดงความยินดีด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ หนีห่าวค่ะ
你好，你好，สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะและพูดไทยได้นะคะวันนี้มารับรางวัล เอ อี ซี Top ซี อี โอ Award ของเรารู้สึกยังไงบ้างคะมิสเตอร์ลู
รู้สึกดีใจมากเลยครั้งแรกที่ประเทศไทยได้รางวัล เพราะเอ่ออาจารย์ผมมาคือแดนนี่แพงกับออกไซแพงที่เป็นผู้กำกับมีชื่อเสียงในไทย
ค่ะ
ก็เลยวันนี้รู้สึกดีใจมาก เพราะเหมือนแบบว่าได้ความรู้สึกอาจจะ เหมือน feel ที่เป็นอาจารย์ที่เขาได้รางวัลแบบแบบนั้นครับ
อ๋ออ่าคุณผู้ชมค่ะมิสเตอร์ลูเนี่ยนะก็คือเป็นผู้กำกับ แต่วันหนึ่งเนี่ยก็คือหันมาบุกเบิกทาง TikTok ปกติ TikTok มันจะดังที่จีนมากเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ใช่หนึ่งล้านแฟนคลับเป็นเวอร์ชัน TikTok จริง
ค่ะ
ทั้งคู่เลย
อ๋อ
ถ้าเล่าถึงว่า TikTok คือทั้งประเทศจีนเวอร์ชันประเทศจีนกับเวอร์ชันประเทศไทย ยอดวิวที่ผมสร้างก็จะเยอะที่สุดเหมือนกันครับ
ค่ะ เยอะที่สุดจนได้รับฉายาแฮชแท็กเจ้าพ่อ TikTok ลองไป search ดู และนะวันนี้ถ้าหลายคนเนี่ยสนใจสมมติว่าเอ๊ะอยากจะทำคอนเทนต์ใน TikTok ให้ดัง อยากจะได้แบบยอดวิวเป็นหลักแสนหลักล้านบ้างอย่างเงี้ยค่ะมิสเตอร์ลูคือสามารถที่จะช่วยให้คนมียอดวิวเพิ่มขึ้นได้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ และบริษัทเราอะชื่อ River Media
อือฮึ
River Media ผมมาเป็นครูคอร์สการเรียนการสอนรวม TikTok กับคอร์สการเรียนการสอน e-commerce
ค่ะ
ประเทศไทยด้วยครับ
อืมค่ะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะมิสเตอร์ลู
ครับผม ติดต่อได้ YouTube ไอ จี กับ Facebook search หา River Media
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมิสเตอร์ลูมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ